กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับกับวันจันทร์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มีงานส่งรถดูหนึ่งคันนะที่เราคงยังติดค้างเอาไว้กับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็น Toyota Fortuner Legender สีแดงล้อโหดๆคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเคลือบแก้วด้วย Step Mega Ceramic Pro นะครับก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับคันนี้เราจะพยายามมาส่งกลางแจ้งให้ให้ได้นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ที่อากาศดีๆนะฮะมีแดดให้เราได้มาชมด้วยตอนนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเดี๋ยวผมจะไปส่งลูกค้าด้วย ตอนนี้มีแดดนะครับก็เลยจะพาออกไปข้างนอกแต่ก่อนจะพาไปดูข้างนอกให้ดูข้างในก่อนนะฮะแล้วก็เป็นฟิล์มแล้วก็เป็น take เดียวกันไม่ได้เปลี่ยนกล้องไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวจะออกไปพร้อมๆกันเลยแต่ว่าวันนี้ผมจะขับให้เองด้วยจะได้ดูว่าตอนขึ้นรถเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับความเงางามนี่คือสะใจมากๆสีแดงเนี่ยสะดุดตาตั้งแต่อยู่ในห้องนะครับออกไปข้างนอกเนี่ยจะสวยกว่านี้อีกนะบอกไว้เลย เป็นเป็น Fortuner นะครับที่ครั้งที่แล้วเนี่ยคันก่อนหน้านี้เราไม่ได้โชว์กันกลางแดดเพราะมันไม่มีแดดนะครับแต่คันนี้มีแดดให้เราได้โชว์เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่พลาดแล้วครั้งนี้นะครับจะ พาไปชมกันข้างนอกให้ดังเห็นได้ทุกๆคนเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้นะครับล้อนี่มีความใหญ่อลังการมากๆครับอยากจะให้ดูนะฮะว่าเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกเนี่ยนะครับว่าคันนี้นะครับ จะดูสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราออกไปพร้อมๆกันเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ สวยจริงๆนะครับตอนนี้อยู่ในห้องเนี่ยโดดเด่นมากนะครับตอนนี้รถทุกคันนี้อยู่แถวนี้ชะลอดูนะครับเอ๊ะไม่ใช่ว่าชะลอดูรถหรือว่ารถติดก็ไม่รู้นะครับเห็นไหมครับจะบอกว่าคันนี้แม่งโดดเด่นจริงๆนะในในจะบอกว่าในคลองหลวงเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ ว่าเจ้าของอยู่ในคลองหลวงเลยสักคนหนึ่งนะอาจจะอยู่อยู่ไกลๆหน่อยออกรถไกลๆทั้งนั้นเลยนะ คันนี้นะครับก็ นี่อย่างนี้ประตูปกติ ติ๊กนองนะครับเวลาเปิดประตูเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีที่เหยียบนะเดี๋ยวเราเปิดเสร็จมันก็จะออกมา นี่นะครับถ้าขึ้นอย่างนี้ผมก็ขึ้นไม่ไหวเหมือนกันขาสั้นนะครับขาด้วยขาสั้นด้วยขาสั่นด้วยนะครับโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ดูของรถด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะ ออกไป โชว์ตัวกันด้านนอกโอเคสักครู่หนึ่ง ก็สตาร์ทรถอะไรก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไร ออนเบรกมือก่อน จะบอกว่ารถใหญ่มากแล้วเวลาขับนี่ก็คือ ล้อใหญ่จริงๆอ่ะ ลุ้นเลยนะฮะว่า ว่าจะโดนขอบอะไรไหมนี่ต้องขับต้องระวังเว้นระยะไว้อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งเมตรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพามาดูกลางแดดเลย วันนี้มีโอกาสได้โชว์ดูได้โชว์กลางแดดก็โชว์กลางแดดจริงๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ครับสุดจริงๆวันนี้ เดี๋ยวเราพามาดูกันข้างนอกกัน นี่เรายังทุกคนยังไม่เห็นนะว่าตอนเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่มันอยู่กลางแดดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพิ่งเห็นพร้อมๆท่านนี่แหละ นะครับ ขออนุญาตนะครับ เดิมนะครับ โอ้โหโอเค เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นะครับคันนี้นะครับสำหรับตัว Legender ข้างในจะไม่ใช่สีแดงนะจะเป็นสีขาวกับสีดำ ทุกคนเห็นพร้อมกันนะเห็นไหม อ่ะตอนนี้เรามาดูกลางแดดกัน สุดสุดจัดบอกง่ายๆโอ้โหดูสีแดงนะครับ คันนี้นะครับบอกว่าเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะเห็นไหมสีแดงเวลาเจอแดดนะครับจะสวยงามมากๆครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่เห็นท่านเห็นทุกๆคนนะยิ่งได้เคลือบแก้วนะครับเป็น เป็น เคลือบแก้วตัว top ๆด้วยจะมีทั้งความหนาความใสดูดูฝากระโปรงเนี่ยครับ จะบอกว่าตอนนี้ผมมองมองไม่เห็นข้างในเลยแสงมันย้อนโอ้โห เงามากอ่ะหลายๆท่านนะถ้าได้เห็นตอนนี้นะครับถือว่าได้เห็นสภาพรถสีแดงคันนี้นะครับตอนนี้คือในคลองหลวงเนี่ยไม่ค่อยมีรถสีแดงให้เห็นเท่าไหร่กับตัว Legender นะฮะ แต่ว่าลูกค้าที่มาเคลือบที่ร้านส่วนใหญ่จะมาจากที่อื่นนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับจะบอกว่าโอ้โหดูดิโคตรเงานะครับสำหรับรถ Fortuner Legender สีแดงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คมาด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อมาด้วยล้อนี่ เงามากๆใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะฮะถ้ามองจากด้านข้างนี่เขาก็จะ oversize ออกมาระดับหนึ่งนะครับด้านละฝ่ามือ ฝ่ามือผมก็เล็กๆนะฮะด้านละฝ่ามือประมาณฝ่ามือหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คืบนะประมาณฝ่ามือหนึ่ง สุดสุดจริงๆนะครับ ทั้งเงาสุดทั้งล้อโหดสุดนะฮะ ไม่ธรรมดาบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ขออนุญาตส่งรถลูกค้านะครับ เพื่อที่จะอ่า ให้ได้ดูกันทุกท่านด้วยนี่เห็นไหมเวลาสีแดงของของคันนี้เวลาเจอแดดจะเป็นอย่างเงี้ย ทุกท่านจะเห็นพร้อมกันนะครับ สวยงามจริงนะเห็นไหมครับ พยายามจะส่องให้ดูทุกมุมนะครับเพื่อให้เห็นว่า ว่าระหว่างรถที่ทำกับที่ยังไม่ทำนะครับสำหรับสีแดงเนี่ยจะเห็นถึงผลึกด้านใน แทบจะเป็นสีพิเศษของ Mazda บางตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วคันนี้อย่างที่บอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปส่งด้วยในช่วงเย็นต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าคนนี้จะมีอีกคันหนึ่งเป็นสีแดงก็คือในส่วนของ Civic สีแดง คันนั้นก็เดี๋ยวเอากลับมา maintenance คันนั้นก็เคยมาทำเคลือบแก้วของเราแล้วคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วก็คันนี้สุดกว่าคันนู้นอีกโอ้โหเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะฮะทั้งล้อทั้งอะไร อลังการบอกเลยขับบอกเลยว่าขับเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าเฉียดอะไรเลยนะฮะ ชะลอขับแบบแปดสิบอะต่ำกว่ามาตรฐานเยอะอะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะกลัวบอกเลยว่ากลัวมากๆฮะ ไปเบียดอะไรทีนึงนี่โอ้โหผมน้ำตาเล็ดนะครับ ดูเด็ดูข้างล่างนะฮะเขาเปลี่ยนโช้คอะไรมา ครับถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามดูครับถามไปใน inbox ครับเดี๋ยวลูกค้าเขาคงตอบนะฮะว่าทำที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ จะบอกเลยว่าไม่น่าจะธรรมดาครับสำหรับคันนี้นะครับ สุดสุดจริงๆนะฮะ โอเค ดูทีดูสิ แดงสะใจยิ่งเจอแสงแดดอย่างนี้ที่ผมบอกครับยิ่งแดงยิ่งสวยนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านลูกค้าทุกๆคนด้วยที่สนใจในการทำเคลือบแก้วอย่างนี้นะฮะแล้วใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วนะครับติดต่อสอบถามจองคิวกัน ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้รถจะเริ่มเข้ามาเยอะเรื่อยๆนะครับอาจจะได้รับความไม่สะดวกนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่กำลังจะตัดสินใจในการทำเคลือบแก้วนะครับติดต่อสอบถามจองคิวสอบถามรายละเอียดอะไรก็ได้เราตอบได้หมดทุกคำถามที่ท่านอยากรู้นะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ลูกค้านี่ให้ความไว้วางใจอย่างยิ่งเลยนะฮะปกติเนี่ยเอามาจอดสองวันเนี่ยก็ ไว้ใจแล้วอันนี้ให้ไปขับมาด้วยต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ไว้วางใจเรานะฮะขอบคุณที่มีงานอย่างนี้ให้เราขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆเราจะรักษามาตรฐานอย่างนี้และทำให้ดียิ่งขึ้นต่ออีกครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ